นี่ครับ หุบป่าตาด วันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนอกจากเนื่องจากเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ผมจะออกจากจุดไฮไลท์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เดินไปชมกิ้งกือสีชมพูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คงสภาพหินงอกหินย้อยไป สวยงาม น้องสองคนกลับออกมาแล้ว เห็นไหมน้องต้นมะยมป่า
ทั้งมะยมทั้งกิ้งกือหนูยังไม่เจอเลย
เห็นต้นมะ ต้นมะยมป่าก็ไม่เจอ
ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่า จะ search อินเทอร์เน็ตอยู่ว่าต้องมะยมป่า
โอ้มันต้องตามไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้ไป ที่พูดเจ้าเจ้าพ่อมันรู้ <laughs>
อ๋อเขาอ้อมไปนู่นแล้วอะ
ใช่ฮะ เขาบอกกูอยู่ทางสุด เดี๋ยวผมจะตามไปดูครับ ว่ากิ้งกือสีชมพูจะอยู่ตรงไหนทางนี้ก็น่าจะเป็นทางตันเขาไม่ให้เดินไปแล้วครับ เนี่ยก็เป็นหินงอกหินย้อยนะเดินตามไป อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนกิ้งกือสีชมพูตัวเล็ก เลยยัง <laughs> ไหนต้นมะยมป่าคือต้นยังไง เขาไม่เขียนชื่อบอกเหรอ ไหนตัวเล็กไหน ไหนครับ มีป้ายบอกอยู่เหรอ โอเค เดี๋ยว คนมาก็จะมาดูแต่กิ้งกือสีชมพู แต่จะเห็นไม่เห็นไหน ไหนป้ายกิ้งกือ ฮะ ไหน มันไม่ออกเลยครับ ตัวเล็ก ไหนอยู่ตรงไหนตัวเล็ก อ๋อ
ชมพูกิ้งกือมังกร
ไหนต้นมะยมป่าเป็นต้นแบบไหนทีเนี้ย
กิ้งกือมังกร
โอ้
มะยมป่าก็จะเนี่ยมะยมป่าก็จะอย่างนี้
มันอยู่ไหน โอ้นี่เหรอครับโอ้
นี่
นี่คือต้นมะยมป่าเหรอ
นี่ นี่แหละมะยมป่า
ห้วย
แต่มันยังไม่โต
เออ ผมไม่รู้อ่าเดี๋ยวเออใช่
นี่มะยมป่า
คล้ายต้นมะยมจริงๆอ่ะพี่
ครับ
ใบ
นี่มะยมป่า
อ๋อ อยู่ใกล้ๆต้นมะยมป่า
นี่ครับแต่มันยังไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ มัน มันก็คงจะซ่อนอยู่ข้างในนี่แหละครับ
ใช่ตามใบไม้ตามอะไรเนี่ยครับ
ครับ เขาบอกเป็นกิ้งกือสีชมพูหุบป่าตาดแห่งนี้มีการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่พบได้แห่งเดียวในโลก และในประเทศไทยและเห็นครั้งแรกที่หุบป่าตาดซึ่งกิ้งกือสีชมพูจัดอยู่ใน อันดับที่สามของการค้นพบชนิดใหม่
รอยรอยใครเอารถมาขี่รอยรอยล้อรถเนี่ย
หืม
เนี่ยรอยล้อแล้วเนี่ยเนี่ย
เหรอ
เออเนี่ย
เอ้ามีจักรยานเข้ามาเหรอ
ใช่เนี่ยดูดิ
เอามาได้หรือ
ไม่รู้เนี่ย <laughs> รอยล้อรถเนี่ย
เออพี่ก็สังเกตใช่ใช่
รอยรองเท้าเปล่า
เออเออเออ
เออ รองเท้าอีกอย่างด้วย
เนี่ยผมผมเขาให้เข้าเปล่าเนี่ย
เนี่ยรอยคนเดินไปเนี่ยครับคงจะไปดูเนี่ยครับ
คงขุดค้นหาครับ ฮะ เขาบอกกิ้งกือสีชมพูมีจุดนี้ถ้ามันออกอุ้ยแต่ผมเห็นเห็ดครับ
เห็ดอะไร
ฮะ
เห็ดขอน
โอ้
อ๋อเห็ดก่อน
ก็คงจะกินได้แหละ มันก็คงอยู่สั้นๆแถวนี้ครับ
อยู่ อยู่แถวนี้นะครับ
มันยังไม่โต
คงยังไม่ออกมาเนี่ย
ยังไม่โตหรือเปล่า นี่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 ไม่ไม่ไม่พอ
อ่า
อ๋อ ไม่ใช่ดอกไม้เนี่ยเกสรมันร่วง
<laughs>
ยังไม่ออกมาเนี่ยจุดเดียวมีจุดเดียวเนี่ย
เขาบอกมีจุดเดียวใช่ไหมโอ้โห
มีจุดนี้
ของของดีหายากของมีน้อยหาดูยากครับ ก็เรื่อย
มันอยู่ลึกไม่เจอ
ๆอ๋อ
ตรงไหนครับท่าน หนูตรงไหน
ยังไม่ออกเลยอยู่เนี่ย
เนี่ยถามตัวเล็กเนี่ยรู้
ตัวเล็ก ตัวเล็กมาบ่อยเหรอ
พ่อเขารู้
เล็กเล็กอยู่ตรงไหนลูก
อันนี้ไม่โยป่า
อืม
อยู่ต้นมะยมป่าเออเขาบอกว่าตรงโค้งนี่แหละ
นี่แหละ
อยู่ตรงเห็ดเขาบอกเห็ดขาว
เห็ดอยู่ด้วย
นี่เห็ดเห็ดผมเห็นแล้วนี่เห็ด
นี่ไงเห็ดนี่ นี่เห็ด
แล้วครับผม
นี่เห็ด
เห็ดนะมันยังไม่ออกมาเหรอ
ไม่ออกต้องร้องเพลงให้มันฟังก็จะออก
ยัง
ออกมากินสักทีสิมึงกู
อ๋อ
มึงกูมึงกูออกมาหน่อยสิตัวตัวน้อยๆตัวไม่ใหญ่
ตัวน้อยๆก็พวกเล็กๆก็ได้
เออต้องดูตัวเล็กตัวยิบไม่ใหญ่ตัวใหญ่ไม่ออก
ก็ไม่เขี่ยดูสิอยากเห็นงั้นอ่ะ
ตัวเล็กๆครับผมไปถามมันตัวตรงไหนนะ
มันยังไม่โต
อยู่ใกล้ๆเห็ดฮะ
มันยังไม่โตเนี่ย
อืม
มะยมป่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ผมเจอแล้วนะครับ เจอหนึ่งตัวแล้วครับสองตัวครับ
จริงเหรอ
นี่ชมพู
ให้ดูด้วยผมก็อยากเห็นไหนจริงอ่ะ
นี่นี่นี่ชมพูตรงนี้ อยู่มันอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราลองจะลองเอาไม้เขี่ยดูจะได้
เออใช่ด้วย ตัวเล็กๆตัวเล็กมาดูก่อนเห็นแล้ว
นี่ครับตัวนี้ครับ มังกรชมพูครับมันมุดตัวอยู่ตรงนี้นี่ตัวนะสองตัวนะ
ไหนอ่ะไหน
เห็นแล้ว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 
สอง นี่ครับนี่ครับ
ไหนอ่ะ
เจอแล้ว
ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเราจะเอาไม้เขี่ยมันดิ้นออกมา
อยู่อยู่ใกล้ๆเห็ด
นี่ครับอย่างนี้ชมพูชมพูนะครับเข้าไปดูครับ
ไหนสิ
เล็กขนาดไหน
อุ้ยมีด้วยเหรอ
แน่ตรงมุมตรงนั้นมีแต่เราเอาไม้ตรงนั้นเขี่ยที่มันจะดิ้นออกมาไหม
นั่นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีครับมีนะ
นี่
เดี๋ยวผมจะดูครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันมุดตัวโผล่มาหน่อยหนึ่ง ชมพูแบบนั้นน่าจะใช่ เรามาลุ้นดูที่ เอาไปไหนแล้ว
เฮ้ยทำไมลุงเห็นอ่ะผมเห็นมีแต่ปวกอะลุงครับ
ระวังหดนะ ระวังเขาหด
เอา ลุงไปเคลียร์อะไรของมันล่ะ
กผมไม่มีนี่สีชมพูนี่ไม่ไม่ใช่กิ้งกือแล้วครับ มีแต่ปวก
เอา
โอ้หลอกกันแล้วอ่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว เรามาดูดิ
เขาบอกอยู่ใกล้เห็ดเห็ดก็เห็นแล้วอ่ะ กิ้งกือยังไม่เห็นครับ
เอาชมพูมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โอ้ยตาถั่วแล้วลุง
เอาลุงมันโผล่มาหน่อยมันรู้มันไม่ดิ้นเนี่ยอ่ะ
อ่าสรุปแล้วนี่คือต้นมะยมป่า
เรายังไม่เจอ
อ่าพ่อตัวเล็กบอกเมื่อกี้ใบก็คล้ายอยู่ครับ
ไปมันขายนะ
เนี่ยเนี่ยมะยมป่าเลย
อืมใบก็คล้ายมะยมบ้านอยู่ครับ
มันต้อง เขาต้องอยู่แถวนี้แหละ กินกินใบมะยมนี่เนี่ยนี่
หาไม่ได้สิเดี๋ยวก็มาแล้ว
เขาบอกมันชอบกินใบมะยมเหรอ
ครับนี่
เนี่ยเขากินกินใบ
โอ้
นี่ขอไปฉายไหมเรามันประโยชน์นะลองส่องดูสิ
ต้องดูเห็นแล้วก็เรียกด้วยอย่าหลอกอีกนะ
นี่ง่ายอีกไง
แต่อันนี้ไม่หลอกอันนี้มะยมแน่มะยมป่าอันนี้มะยมป่า
อีก
อ๋อมันชอบกินใบมะยมป่าด้วยเห็ดด้วย
มันจะออกมาเดือนไหนผมก็จำไม่ได้
เออนี่ครับรอยรอยเนี่ยน่าจะเป็น
กันยานี่แหละ
นั่นแหละครับ
เนี่ยเนี่ยรอยรอยเนี่ยน่าจะเป็นรอยกิ้งกือกินนะ
เออเออเออ
อ๋อเขา
กินใบนั่นเหรอ
เขาชอบกินใบมะยมครับ
ใช่ เนี่ยดอกมันเนี่ยดอกมะยม
โอ้ยขอไฟฉายมาให้ใช้เป็นประโยชน์เด้อ
เขาจัดแสดงอะไร ตอนนั้นน่ะนะ
นี่
อ่านไป
ตรงนี้ครับมันอยู่แต่เดี๋ยวนี้แหละแต่หายังไม่เจอ
อ๋อมีให้เห็นด้วยเหรอคะ
เนี่ยอยู่แถวนั้นแหละซุกอยู่แถวนั้นครับ
เออเขาบอกซุกแถวนี้แหละ
แต่เขามีจัดจัดให้ดูอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับเออมันมีจุดตรงนี้แหละครับผมว่าหากันยังไม่เจอนะครับอยู่บนต้นไม้วะ
<laughs> ของหายาก
นี่ไฟฉายเลยใช้ให้เป็นประโยชน์
น่าจะตื่นคนแล้วค่ะ
จ้าเอ
วันนี้คนมาเยอะ
<laughs>
อ๋อเป็นใบไม้อีก
โอ้ยเป็นช่วงเดือนที่เห็นได้พอดีเลยนะ
โอ้โห
เมื่อความชื้นมันมา
อืม
ความชื้นมันได้แล้ว เขา ออกมาความชื้น
โอ้ยทำไมไม่ตามมาบ้างวะบอกเยอะเลยเด็กๆว่า
นี่ไงนี่ไงถามน้องเนี่ย มะกุเทศเนี่ย
อืม เบถามเขาเนี่ย
คนหากิ้งกือ
อืมค้นหาจริง
<laughs>
มะกุเทศน้อยมาแล้ว หาไม่เจอหนูเขาบอกอยู่ตรงนี้มันอยู่ไหนลูก
ต้อง มองดี
ต้องมอง
ต้องมองดีๆ
ครับ ส่องแล้วลูกส่องแล้วจ้องแล้วไปกิน
ต้นอะไรคะ
นี่ครับดูมะกุเทศน้อยนะครับ
กิ้งกือ กิ้งกือสีชมพู
บอกว่าจุด จุดจุดนี้นะครับมีกิ้งกือชมพูนะหากันยังไม่เจอครับอยู่ตรงไหนไม่รู้
กิ้งกือสีชมพู
ๆที่พี่ผู้หญิงเขาบอกใช่ไหมครับ
ครับผม
กิ้งกือมังกรสีชมพู
ก็คือที่เขาบอกที่เขาเจอก็ครับ ก็คือบริเวณโถงที่หนึ่ง
ต้นมะยม ที่ต้นมะยมมะยมป่าตรงนี้
เจได้ใช่มันเป็นกิ้งกือปะคะกร
ที่เขาบอก
มะยมมะยมป่าต้นใหญ่จะอยู่บริเวณโถงที่หนึ่งครับ
เออ อ๋อคนละที่
เหรอ
ผมที่หนึ่งไปถึงยัง
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผ่านมาแล้ว
ทางทางอ้อมออก
ผ่านมาแล้วครับ
นานไปไกลไหมย้อนไป
ก็ก็พอลงบันไดมาใช่ไหมครับ เราไปแล้วก็จะเจอเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเราถ้าออกตรงนั้นก่อนไปดูใหม่อันนี้มะยมเล็กนั่นบอกแล้วเขาให้ดูมะยมใหญ่เก็บต้นมะยมไม่เอาเลยเราโอเคจ้ะ
เดี๋ยวกลับไปดูใหม่
อ๋อมันจะอยู่ต้นมะยมเหรอ ไม่ค่ะเขาจะอยู่ต้นตาดครับ แต่ที่พี่เขาเจอก็คือใกล้ๆต้นมะยมป่า
อ๋อเขาเจอที่ต้นมะยมใหญ่
เขาบอกเยอะเลยตรงนี้เห็ดสีขาวเหมือนกัน
โอเค
อันนี้ก็ลุ้นกันตรงนี้ หากันไม่เจอ
โอเค
โอเคขอบใจมากลูก
ครับ
กลับไปดูเลยใกล้ๆทางออก
อืมครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศต่อครับในหุบป่าตาด ฮะ